ครับพี่น้องเอ้ยว่าเฮ็ดหยังเนาะ ให้พ่อใหญ่มา เพิ่นก็มาไกลเด้เมืองศรีภูมิพุ่นเด้
สีภูมิ
ศรีภูมิเมืองศรีภูมิเมืองหยังศรีภูมิมีประวัติบ่ครับ เมือง
มีประวัติแล้วอย่างสีภูมิเนาะ
เมืองสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิสีภูมิ
นี่มันเป็นเมืองประวัติศาสตร์ตัวเมืองศรีภูมิ
หนึ่ง
พ่อใหญ่เพิ่นมา
สองสามสี่
แต่งแก่เสียของให้มันว่า ตกที่บ่ดีปานใดวะนะ เออเมื่อแค่นใครตัวดีตลอดว่าเป็นผู้สาวเนาะมัน
เพชรท่งครับเพชรท่ง
ส่งหยังล่ะพ่อ
ท่งเพื่อนท่งหยังก็
ต้องเก่า
ฮะ
ต้องเก่าสั้น
ท่งเก่าสั้นครับท่งเก่าสั้นบ่มันท่งเก่ารัดเก่าบัดเก่าห่องเลยครับบ่มันแบบสี่เหลี่ยมเลยครับแบบนี้เฮ็ดคือเป็นถาดนะครับเฮ็ดสามเหลี่ยมขึ้นไปเลยเฮ็ดเก่า
เก่าสั้น
อืม
สั้นครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ไม้สักนี่คือกันล่ะครับ ฝ่ายดำฝ่ายแดงฝ่ายขาวฝ่ายเหลือง ก็มีเข่าดำเข่าแดงเข่าเหลือง คู่แนวเหรอครับน้ำอบน้ำหอมมีคู่ยางแตง เสียเคราะห์เสียเข็น ครับ ทรงเจ้ากรรมนายเวร
แม่เก่ายังโค้มาสวด
ครับ เสานี่ก็ยางละเก้านะครับยางละเก้าสามเก้าสามเก้ายี่สิบเจ็ดว่อนบอกเลขเลยครับยี่สิบเจ็ดหลักครับยี่สิบเจ็ดหลัก
ใช้ของของ มาแน่แล้ว
ดำสามแดงสามขาวสาม ขันมีหลายสีก็หา ยุทอนทั้งหมดมากที่เก่าเหรอครับ
บ้านเฮาไม่ใช่สีหรอบ่
อ่ามีหลายสีครับ
สีหยังแน่ เอาทั้งสีเนาะมันเนาะหลายสี
หนึ่งสีเหลือง
ครับเพิ่นจ้างนี่แหละเอาละ แก่แต่ว่าเรื่องเพิ่นยัง
อ้าว
แจ้งแก่เดี๋ยวก็ให้ดูหลานนี่แหละเป็นไง
แตงเสียเคราะห์แตงแก่แตงบูซ่า
มาแต่เมืองศรีภูมิมามาไกลเลยครับมาแต่เมืองศรีภูมิเด้อ
แตงเสียเคราะห์รับโศก
เมืองศรีภูมิบ้านเพิ่น
เสียเคราะห์ปีเก่ารับโศกปีใหม่ครับท้องเพิ่นหายท้องเพิ่นหายครับ
โอ้ย
ว่ามันเสียทีแรกมันหายเลย
เนี่ยเห็นกับตรงข่าวเด้อ ข่าวเด้อ เห็นกับบอกข่าวนะ
เสียเคราะห์รับโศกครับเสียเคราะห์รับโศกบานเอาโศกใหญ่
ตัวใหญ่พ่อใหญ่ มา เฮ็ดหยังให้ครับมาแต่เมืองศรีภูมิเมืองประวัติศาสตร์เลยครับ เมืองศรีภูมิคือสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิ ที่เข้าใจว่าสนามบินสุวรรณภูมิว่ามันสุวรรณภูมินี่ไปเบิ่งบทสุวรรณภูมิไกลๆบ่ครับกรุงเทพฯไปพัทยาพุ่นนะ ว่าเมืองศรีภูมินี่โอ้ย มาเบิ่งบ่แม่นตัว ครับพี่น้องจังเฮ็ดจังเขาเบิ่งเด้อผมสิถ่ายไว้ตลอดแล้วถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเพราะมันเป็น เสียของเสียร่าง
เอาพ่อหมอครับ
คือนมไม่พอใหญ่
เอากินนมกัน
ตั้งกัน
อ๋อคือว่าเดี๋ยวนมจากเต่าเพื่อนมมาไหนวะ
มันมันเป็นตัวแถมซื่อหรอก มันลงมันนั่นสั้น
ครับ
บอลลงมัน
อันนี้มันสีเพิ่นเป็นสีหยังครับนี่สีสีชมพูบ่ อันนี้สีชมพู อันนี้ก็สีขาวครับ
นี่สีดำ
อันนี้อันนี้อันสีดำครับสีดำครับสีดำ
นี่สีดำ ห้อมเห็ดอยู่บ่ทันแล้วดอก
สีดำครับอันนี้สีชมพูครับนี่
นี่มาสีดำ นี่มาแค่มามาสีดำ สาวกับเบิดไปยังไงนะ ของดีที่บอกของนอกอยู่นอกของนอกของดีน้ำพญานอกนี่
บ่ได้บ่ได้มือถือบ่ได้ถือคุณแผนบ่ได้
แต่บ่ถือก็พอแห้งเลยติ
เนี่ยแต่บ่ถือกับพ่อแห้งแล้ว ซัวถือแล้วบ่ไหวเลย
แกถือนี่เบิกเบิกเมื่อวันอยู่แล้วย่อมแพ้ย่อมแพ้แล้วออกเลย
นี่ขาวดำสายแดงครับไอ้ฝ่ายดำมันก็ได้แน่เพราะ เฮ็ดโปรเจกต์มาแล้วพอใหญ่ห้อมเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็สิค่อยเฮ็ดไปเพิ่นนี่ล่ะ ครับ เฮ็ดแล้วก็สิเมีย เมี่ยงพุ่นละที่ภูมิมันพุ่นละ โอ้ยว่าสิบ่ไปส่ง
นี่เฮ็ดแล้วก็สิได้เข้าเมืองละเอียดอีกนี่ก็ได้
ว่าสิไปส่งพญาขี่รถเมียรถสายทางบ่เราเพื่อนบอกว่า
ไปซื้อยาซื้อหัวอาหารมาให้ไก่
ว่าสิเมียส่งพญา มาต่อแขนให้ว่าสิเมียส่งเธอคิวรถบอกก็สอนว้ายว่าสิว่าเนาะโอ้ยบ่ว่าดอกบ่เรียนซื่อดอกครับสิมาส่งสองฮอดบ้านพุ่นติ ว่าเก็บมาโซ่ให้ลาบกัน เขาดำเขาแดงนี่ หลายแนวอยู่ ผมก็งอกไปแล้วครับเอ้ยพี่น้องคิดหลายปันต่อตอดล่ะอาจารย์พานเนี่ย ไม่ทันได้งานล่ำมาทันได้ยอมดอก สอบไปหาพ่อใหญ่แต่เด็กๆพุ่นล่ะกับลูก เราเฮ็ดให้ ว่านั่นนี่มันท่วงเฮ็ดไปซะแล้วครับ ของก็เสียบ่ได้คืนน่ะพี่น้องเห็นมัน ซื้อให้เด้อ เสียนนะ นี่พ่อใหญ่มาแค่น้ำ
พ่อใหญ่หมอแคนไปเห็นยี่ดอกท่องเจ้า
เห็นอยู่พี่น้อง
ไปเมื่อวานนี่ไปเลาะไปทางห่างเยาวราชกองโจโกอยู่
ย่าน นี่คน
<laughs> สิมันเห็นอยู่หั่นล่ะครับคือ
หลายแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าเพราะผมไปเห็นไว้อยู่
งานหลายคนละ ของอย่างนี้
เห็นเห็นแล้วติ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวคิดแต่ว่าท่านไปไทยครับเดี๋ยวจะพาคนไปไทยยักมืออยู่
ล่ำได้บ่ล่ะเรียกงวดนี้กัน
ถึงเลขงวดนี้พาคนไปไทยอ่ะ
อ่าเด็กที่สถามหลวงปู่กัน ปู่ครับเพิ่นให้โชคเฮ็ดแล้ว เขาซื้อลอตเตอรี่นำบ่ดอก โอ้ก็สิได้อันหนึงบ่น้อยนะครับบ่เฮ็ดยากอยู่นี่ใจดำ
เฮ็ดได้อันอยู่
เฮ็ดเบิดนี่แล้วเนี่ย
เด็ดเบิดนี่ฮะนางละเก่า
มันนี่ สีขาวสี
ฝ่ายบ่หลายสีสิหลายสีมันก็ลดลงมาก็เฮ็ด อย่างละ แบ่งหารกันล่ะบ่า มันมีงี้เจ็ดหลักทั้งหมด นี่เฮ็ดสามสีมันก็ได้สีละเก้า
โอ้ เฮ็ดบ่เป็นปานใดเด้มันเคยเฮ็ดไก่ในตะล่ำบ่ดิพ่อใหญ่หมอแคนเก่งซุแนวเด้เรา เก่งเอาเลี้ยงไก่บ่ดิขายไก่ซุมื้อ ไปซื้อของเต่าจักแผงอยู่ดอก
เฮ็ด เฮ็ดนั่นก็เก่งอยู่เด้
เย้
อาจารย์
ขายเก่งอยู่ดอก
อันเฮ็ดคนนะ
เก่ง
รอคน
เก่งอยู่ดอก
แค้นเอวดีก็มาล่ำเด้อ
ยอมบ่ดอกยอมแพ้ละ แล้วสิหาของดีนำอยู่
แค้นเอวดีก็มาล่ำเลยติ
เดี๋ยวดีนั่นล่ะ
ต่อไปมาโอ้ยมาค่อยๆแข็งเต้นลงหันเลยสิบัดหัวจนตัวบัดนี้
<laughs> เอาขาหนีบปั๊บไปสิเอาแก้มขาหนีบปั๊บไป
เอออันหยิบปั๊บ คนหัวจนตัวบัด มองว่านอนเนี่ยเนาะ หมอแค้นจังไร
ซ้ำเลยนะมึง
หมอลำกับจังไรไปช่วงของหมอแค้นมากระโตนเนาะตัว
ซ้ำไม่ยังไปเรียนน้ำมึกตีแล้วมันยังเอ้ย
เอ้ย
เล่นไปเล่นมาบ่เบิ่งจับนางจับนางสีดาก็ด้วยสีนอนน้ำกัน คนหัวจนจน เปิดฝากลางเลี้ยวตะมาเลี้ยวสองกับต้มแลบๆอยู่ คนโมหัวหลายจับนางสีดาก็ด้วยสีนอนน้ำกัน น้ำมึกตีพญพุทธตะกี้
ปากตั้งเพิ่นเบิ่งผมมีคนจะคนที่บ้านมี
บ่
เหงานอน
แต่หมานอนกินไฟโอ้ยก็ย้อนบ่มีผู้หัวติ
เชื่อคนนี้จาก
<laughs> บ่มีคนจะคน
คนนี้จากแล้ว โอ้ยไปตัวพญพุทธก็ได้ น้ำมึกตีบักแก้วเนาะ
ปัญญาใส่ปัญญาแล้วล่ะ
อืม เมื่อนั่นหัวแต่พญายมันน่ะเบิ่งกูเฮ็ดแนวนึงมาโลดมันนะ จับนางสีดากับฤาษีเดากันนอนกันแล้ว คนหัวจนเลย มีเสียงหัวเปิดปากกังเบิ่งมีแล้วแต่หมาเรียกตรงตรงเรียกอยู่คนหนีเบิดไปนะโอ้โอ้ย
คือลงก็บักเทงแล้วออกมา
ปิดตัวนี้ไว้ก่อน
ได้เรื่องรถดิ
เนี่ย ครูเล่นเขาเนาะครูน่ะ
เออแม่น ออกมาเด็กมีน้ำเขารถ
โอ้หัวก็บัก
แน่นอนขนาดเราก็ได้
เปลี่ยนก็มันหนึ่งเรียนเขากันกับหัวนั่นตัว
เออ แน่นอน นางอยู่คือกับหัวขวนเขาเนาะ มาสั่นได้บอกได้จาก็ได้
มันเป็นแต่หัวเลยครับมันมูเหนียวมา
เออ
มันไม่น่าเบิ่ง น่าฟ้าหัวรถ โอ้ยอย่าไปหาเป็นตามาใส่แล้วตาบดี
พรสวรรค์ไขมันเนาะ
เนี่ยผีปันหน้าหาย
อืมว่า บ่ได้ไปเรียนปริญญาบ่ได้เรียนอันนี้ นี่แล้ว กินบัตตีมัน อ่ะ คน คนคือกันเบิ่งกันบ่บ่เบียดิ
ว่ามันเย็นมันบ่แซ่บครับเต้าเย็น
ฮะ
เอาดูดเด้อ
แอน อ๋อลืมลืม
ฮ้อนนั้นบ่แซ่บที่ดูด
เพิ่นตัว
บ่คือจากเต้าเด้ จากเต้าซูนอุ่นแห่งดีเด้ <laughs>
พุ่นละครับแล้วไงโอ้จังน้อยพุ่นละอีกชั่วโมงพุ่นละ สิได้ว่ามันยังสิว่าว่ายังเพิ่นเพิ่นเพิ่นดอก หัวขาวไว้นะครับปันต่อตอนละ ไปหายอมผมอยู่ พอดีเราออกพรรษาปีหน้าหมดแล้วจังสิเหงา นี่ล่ำพี่น้องมึง ปีโลกนภาซะแล้วโลกมันหยังเนาะ
อ๋อเขาคือว่าโรคนั่นอาจารย์
หยังเนาะ
โรคค่อยบิดวันนี้เขาว่า
นี่บ่ มันสิมีอยู่นั่นล่ะ หลายโลกเนาะ โลกห้าโลก
แต่โรคข้อบิดว่ายากที่เขากินเอาเขาเห็ดเขาออกคลิปเย็นว่า เขาเอาเหล่าอันเลี่ยมาใส่มาแซ่คล้ำข้อไว้จักสองวินาทีเขาว่าจังกลืนลงว่าท่านแก้ดีเลยเขาว่า <laughs> ลองมึงเด้อ
เนี่ยโควิด
<laughs> แก้โควิดครับ
เฮ็ดเป็นแนวล่ะโอ้ยคนย่านเนาะ ย่านโลกย่านไฟก็เฮ็ดเฮ็ดไปหามันเศร้า
หาเห็ดหยังกัน
เศร้าแล้วที่พี่น้องบ้านเฮาก็จะค่อยหายไปแล้วที่ เลขก็จะออกวันที่สิบหกอีกที่ไว้มีเลขดีก็ส่งมาบอกกันเด้อพี่น้อง หาได้ของขึ้น เสียหัวอยู่นี่หัวยังอยู่แต่ว่าบ่เสียดอก ยังคงโมกอยู่นี่ล่ะ
นี่เด็กตัวดีวะเด็ก
ได้อยู่หลายตัวอยู่ตัวดีก็ได้กันสิออกตัวไหน <laughs> ฝันมีแต่ฝันตัวดีๆเลขก็ได้โอ้ย
มันว่าผู้สาวต้องมากับมัน
<laughs>
โอ้ยมันเล่าขาดว่ะ คนยังมาหมานดินกันเนี่ย
หนึ่ง สองสามเจ็ดตัวเดิม
จักเหลือจักตัวไหนเนี่ยเฮ็ดไปสิเด่น
เป็นย่างละเก้า
เออ มันก็เลย ได้ชุดใหม่ได้สิพ่อ
ครับใส่เก้าบักมีตามบักนะครับ
ใช้ตามบัตร ตามบัตรแล้วกระดาษให้หัวนะ
มีบักอยู่
น้ำ
กระดาษใส่บนไหนบัตร
กระดาษทาหัวบ่
บ่บ่ได้พาจักอันดิ
ทาหัวหรือ ทาจะน้อยบ่ทากับขีดเลย
บ่พากับพาไม้ก็ได้ดอกมัน
กระดาษยังกระดาษกระดาษที่ไม่ทิ่มยังใส่เข้าไป มือขีดก็ได้ขีดเล็กขีดเล็ก
หากระดาษมาไว้ได้ละ
กระดาษเนี่ย
กระดาษนั่งก็ได้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้กระดาษขาวๆกระดาษเขียน
กระดาษขาวๆน้ำกระดาษสมุดเขาเขียน นั่น
หมด
สมุด
เขียนนี่นะ
ได้เบิด
สมุดมุนล่ะ
สมุดเก่าสมุดใหม่ได้เบิดละ
เอาไว้ละพาหัว แจ้งปั๊บแจ้งปั๊บนั่นล่ะ คนละครับอันนั้นเขาพ่อใหญ่ห้อมเฮ็ดให้อยู่ ห้อมทำพิธีอยู่ เขาต้นแล้วอยู่เดี๋ยวไอ้โมงบ่ายโมงพุ่นล่ะ
อันนี้เขาเอิ้นยังนี่พ่อใหญ่
นี่ล่ะธงเก้าชั้น
ทุ่งเก้าสั้น
เก้าชั้นลูก
เกาสัน
นั่นนะครับผู้คนเขียนเฮ็ดให้พ่อใหญ่
แจ้งแจ้งทีเดียวได้เบิดไหมลูก นี่เบิดเสียขอเสียเขียนขอต้ออยู่ไทยเจ้ากรรมนี่นี่เบิด บูชาโศกทัตตานี่เบิด ผู้ใดแต่งตัวนี้ดี ผู้ใดแต่งดี
ถ้าจะนั่งเล่นไพ่ว่าผมมาเห็นนี่ตัวนึง สายมากไปเหมือน บ้านตำรวจมาได้บ้านทั้งมาอย่างบุ
มานี่วะ
มากายมาตรงถนนหมดละเพราะว่า ไปเห็นนี่งานรถตำรวจมา
เนาะไม่ทั่วฝากพี่น้องนะ
ครับฝากพี่น้องกันแล้วกันเด้อคลิปนี้พ่อใหญ่มาจ้างแก่เท่าหายมาแต่เมี่ยงสีพุ่มหมดละครับมันเฮ็ดให้ แล้วย่ำใดเพิ่นจังสิสู้เขาโอ้จังสิ เพิ่นจังสิว่าเพิ่นบ่ทันแล้วอยู่
นี่ครับเปมันที่มีหมด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ซ้ำเปครับซื้อเฒ่าบ้านตะภูมิบ้านหยังไง
บ้านน้ำค่ำน้อย
บอกครับไปทางอากาศแน่น่ะ
บ้านน้ำค่ำน้อยเงี้ยทำเปบ้านน้ำค่ำน้อย ตำบลหัวซางอำเภอสุวรรณภูมิ
ไม่เฮ็ดอะไรไปพ่อใหญ่มื้อนี้
มาเฮ็ดให้ พ่อใหญ่รุ่งโรจน์
บ้านน้ำค่ำน้อยกับบ้านน้ำค่ำใหญ่อยู่ไกลกันบ่ครับ
อยู่ไกลกันอยู่
เอ๊
บ้านน้ำค่ำยังไปบ้านตำบล แต่ว่าอำเภอเดียวกัน
ฝากพี่น้องกันแล้วกันเด้อ คลิปนี้ฝากพี่น้องกันแล้วกัน ให้ก็ให้ส่งให้ลงแล้วก็สิ ถือเรียกเลยหมดนี่
โอ้พี่น้องซอยแก่หลายทางไกล
กดไลค์กด ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับถึงเรียนสำคัญทุกคนนะครับเด้อ ขอให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยแต่งแล้วก็ขอมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาในชีวิตขอให้มีความสุขความเจริญ
อะไรผู้สาวสำหน่อย
รุ่งเรืองก้าวหน้าขอให้เพิ่นว่าให้ขอให้ได้ผู้สาวสำน้อยเด้อวันนี้วันนะบ่ได้ท่องก็บ่ว่าดอก <laughs>
ว่าวันนี้จากหมองนี้ว่าอยู่วันนี้จากหมองนี้
อันนี้อันนี้หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกครับหยอกเว้าเล่นครับเว้าเล่น
มันต้องลงว่าวันนี้มันจังลงได้ไหม
เอาหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
<laughs> บัดลงธรรมดาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครั
บัเดี๋ยวตอนพระเยซูขวัญก็จะมาเบิ่งอีกดอก
บ